เร็วแรงนะครับ นี่ สปีดโดรน 80 แอมป์ ไฮโวลต์ แค่ตัวนี้ 2,500 นะครับ บอกเลยว่าของดีของแรง 10,000 รอบ สู้ได้ แบต เซลล์คัดเกรดด้วยเครื่องมือ 7.5 แอมป์เต็มนะครับ 18 โวลต์ 2 ลูกเป็น 36 โวลต์ นี่ คุณภาพเซลล์แบตมาตรฐานทดสอบด้วยเครื่องมือ นะครับ พร้อมใช้งานเปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยนะครับ สบาย นะ น้ำหนัก 7 กิโลนะครับ รวมเร่งเครื่อง โหดได้ โหดมาก โหดมาก บอกเลยโหดมาก นะครับ แรงมาก 2 จังหวะสู้ได้นะครับ รอบหมื่น น้ำหนัก 7 กิโล ไม่ได้หนักไปกว่าเครื่องนะครับ เบากว่าเครื่องนิดหน่อยด้วยนะครับ เครื่องที่ยังไม่เติมน้ำมันก็ 7.2 กิโลแล้วนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็ 7 กิโลนะครับ ดูเหมือนใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะครับ แรงแบตอย่างนี้ใช้ได้ นี่ แบตพวกนี้ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนและใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยดึงออก แค่เราดึงออกไปชาร์จได้สบายมาก แบตดึงออกไปชาร์จได้สบายมาก นี่ ใครมีเครื่องมือ ใครมีเครื่องมืออันนี้ปุ๊บใช้ได้ บอกเลยแบตเตอรี่พวกนี้ 3 แอมป์เต็ม อยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ต่อเนื่องตัดงานหนัก นี่ครับ เสียบเข้าไปปึ๊บ อย่างเงี้ย ปึ๊บ ใช้ได้นะครับ เปิดสวิตช์ สวิตช์ นี่ปิดเปิด สวิตช์ปิดเปิด เร่งนะครับ ใช้ได้ ใช้งานด้วยนะครับ เห็นไหม ง่าย สบาย นะ เบาแรง สั่นน้อย เบาน้อย เสียงเบา นะครับ ไม่ใช้งาน แบตหมด ถอดไปชาร์จ เครื่องชาร์จเดิม ที่มีอยู่ก็ชาร์จได้ เครื่องชาร์จใหม่ก็ ถ้าเป็นของไม่ใช่มากิต้าก็ชาร์จไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็น ของที่ทำขึ้นก็ใช้ได้ นี่ชาร์จได้ 7.5 แอมป์เต็มนะครับ เซลล์แบตมีเครื่องมือคัด หลากหลายเซลล์มี